สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง ทักทายสบายดีกันคือเก่าเอ้าหมออันนี้ผัดปบกล้องเอ้า มื้อนี้พี่น้องเฮามาบ้านได้นี่ เฮามาบ้านโฮงซีขาวหลายๆพี่น้องผมเฮากระสันมันนี่ก็แค่แน่เนาะ
สบายดี
หักเสียที่แต่ตัวนี้ติ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ซาปุบขึ้นปับ ไม่ไหวพี่น้อง
มา บ้านม่วง
มาบ้านห้วยม่วงพี่น้อง
มา ผู้แล่นไปพูดแล่
มางานวันเกิดมะนาวหลานสาวยายลำพี่น้อง เอื้อยของหญิงแม่พี่น้อง ได้รับหน้าที่เป็น ทอดลูกชิ้น <laughs> สิเป่าเดี๋ยวนี้บ่เค้กนะบ่ คือว่าอายุเพิ่นคือเงียบเนาะภายนอกเฮ็ดหยังอะเพิ่นคือสิมีบ่ได้แหละว่ะ โย แล้วเพราะว่าค่ำแล้วเพราะว่ายังก็บ่ทันแล้วพันว่าอ้าวคือมาบอกตอนนี้ว่ะ อันนี้คือบ้านหญิงยายพี่น้อง บ้านหญิงยาย บ้านแม่ของนางแม่เพิ่นพี่น้อง ไปทอดลูกชิ้นบัดนี้พี่น้องเอ๋ยรับหน้าที่แม่ครัวหนึ่ง วันหนึ่งเมนูพี่น้องหนึ่งเมนู คือ ทอดลูกชิ้นสันเด้ สายตาว่างบ่อุ้ย ด้านพุ่น มีแต่คนจบๆสวยๆงามๆ
มาเฮ้ยทางเอาทางหน้าได้จะเอาทางก้นได้จังอายได้นั่นยังนี่ นะเฮ้ย
พี่น้องควบปลา
ยังหมักเถอะแท้ลงขีบลงละอันนั้นน่ะ ถ้าได้ผัวใหม่จังก็อยากได้ผัวใหม่จังได้ว่าผัวเก่าจังบอกโลด
จะได้พนันคนเทศ
เพิ่นนะ บ่ว่าแรกยาย เมื่อเช้านี่เอานะไปเอาน้ำให้นะแล้วเรามาฮอดแล้วเลยบีบแก้รถนะเก๊ๆใช่คือว่าดังนั้นเขาขีบเขาเจ้า
ว่าก็จะได้เลย 5 1 2 3 4
มา เบิ่งโลดหางมานั่นพูนพูน พูน พูนยังไม่ได้เบิด ยังไม่ได้เบิด
สมุนโต คอยอยากพุ่นตอนนี้ได้คอยนะ
พูน พูน
พุ่นคนร้ายอยู่ได้คอยนะ
พูนพูน
มามาไปทางยังมาเลยเยอะบ้าง
ใส่ลูกชิ้นสีทอดนะ มีแล้ว
มุติจากะ
เช ทำยังไงแล้วคะ ใช่วะ อลังการนี่คือบ่ได้ยินว่าเฮ็ดสิเฮ็ดบ่ได้ใหญ่
บ่ง่ายให้ซ้ำนึงเฮ้ย
ขนาดสิบ่ได้ใหญ่นะ ชุดเฮาผัวเฮ็ดอัน ซ้ำใหญ่เฮาแล้ว เพิ่นผู้เฮ็ดบ่ใหญ่นะ
บ่ง่ายนะบ่ได้มา
เปรียบเทียบใส่เฮานะคันแม่นว่าอันนั้นก็เอ้ยพี่น้องลูกชิ้นก็4 โล อย่าพามาสอข่อยข่อยสิเฮ็ดธุระข่อย ไปแม่บ่ใหญ่นะลูกชิ้นน่ะ4โลป้าน่ะก็เป็นหนองตึกขึ้นมานั่นบ่ใหญ่นะ ยินบ่ป้า ยายจอก เฮ็ดบ่ใหญ่นะ ฉันจะถามพวกเธอไปรอกินนั่งอยู่เฉยๆ นึ่งข้าวนึ่งน้ำเบิด
ไทยโอ้ย
เอา ฉันเป็นคนไทยครึ่งลาว <laughs>
เฮ็ดเด้อเว้ย ย่างเฮ็ดเบิด
มาแต่เฮิงแล้ว
โอ้ย มาแต่เฮิงแล้ว มาตั้งแต่อัน 3 โมง
ปื้ย
นึ่งข้าวจนสุกเบิดเลย
เออ เออ พี่น้อง ใส่อันทอดฟ้าวพี่น้องเอ้ย แขกคนมาแล้ว ลูกชิ้นยังทอดบ่ทันแล้ว
เท่าไหร่
เออ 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 มาก็เห็นนี่ได้
จองป้านะครับ เจ้าหนาวจองป้าเมื่อเจ้าละป้าจองป้า อันเจ้าไว้
เออ ลงกัน ตัวนี้นะได้แล้ว ตัวได้ตัวบ่หั่นแหละพี่น้อง ตอนจากใหญ่ว่าซั่น เผื่อมันแวบ เดี๋ยวสิอันตักออก เพราะตัวมันได้ เอาลงใหม่พี่น้อง เอาลงใหม่พี่น้อง ตอนลูกชิ้นก็แบบอัน น่ากิน น่ากินว่าซั่นเด้ มันสุกละปงไปแม่ต้มนี่นะ
เอาแบบกรอบๆ
กรอบก็เฮ็ดได้ซะ ใช่ สิเป่าแล้วเนี่ย หรือกินข้าวก่อน
เป่าก่อนแล้วเว้ย
บ้านอันนั้นหลายกว่าหมู่
กินแล้วบ้านอันนี้นะ แจ่วละ
จะแม่นเนาะ โอ้ย
ถ้วยหนึ่ง
จะแม่นว่าบ่ได้อยู่บ่ได้กิน
ช่วงนี้ก็กินแล้วนี่ อยู่เลยนี่ ตักแจ่วละตักกินได้
แม่ ตั้งแต่ทอดไปแล่นไปยุมเอายุมเอา
แม่นหมดนี่ยังบ่ได้หมดนี่ เออ เก้าคนละล้าน หลายคนหลายคน
จักหน่อย ทอดนำก็บ่ทันลูกชิ้นเบิดกะ ของทอดเดิกโพดเฮ้ย เค้ก
อันนั้นก็ใส่ละคนนั่นแหละ คนได้ล้านหลาย
ใช่ใช่ คือเขาเฮ็ดเองเขาแหละ เอาให้เขาเฮ็ดโลดเขาเฮ็ดโลดเขายังรู้จักกูเฮาแหละ
ได้บ่เทียนหรือบ่ได้
ได้แล้ว
ได้เดี๋ยวนี้บ่
ได้การสนุกพาร้องเพลงกับนี้เด้ภาษามาแล้วใส่ไทยเลย
นี่น้อย
ผู้เจ้าของวันเกิดไปแล้ว อย่าพาใต้อย่าพาใต้
ไปเอิ้นมานะไปเอิ้นพาใช้ ยังไปเอิ้นหมู่ว่าพาใช้มาแล้วก็ไป
บ่มีหมู่พ่อพาไปหาหมู่กับบ่พ่อบ่ดำบ่แดง
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวว่าแถวบ้านเฮาก็มี
สายผ่าใสนี่เจ้าของวันเกิดใต้ให้บ้านนี้
ก็เดี๋ยวว่านั่นล่ะเอามาให้กันกินเบิ่งนะแม่
มันติดน้ำรถ ยาเขาติดตลอดน้ำรถ
โอ้ยมือถือมัน
ไล่ไม่ตุ้ยออก
ไล่ออกแล้วเลย
ผู้เฒ่ายับไปเด็กน้อยสิเขา
นั่งดีๆไม่ถูก
ยังนั่งใกล้หมักปุ้งนี้
มันได้ถ่ายรูปเลย
เออ
ใต้บ่เทียนมาใต้บ่ใต้บ่
ได้
อย่าเหยียดแค่
พากันห้องเพลงเด้อมาในแม่ใส่ไก่เด้ นั่งลงอ่ะเข้าไปมาในแม่เดียว
เดียว
ห้องเพลงมา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานลูก
เป่าเป่า
ไปฟังลูกเลยนะ
เออ
เฮ็ดแต่แม่แม่สุดท้าย
เป่าผู้เดียวบ่งานนี่นะ
ใครอยากเป่า
ใครอยากเป่าฮะ
มาให้แม่เป่าวะลูกเอาใส่
อยากเป่าก็ใต้เป่า
เป่าบ่ครับ
อยากเป่าบ่
โยนโยตาอยากเป่า
เข้ามาเป่าลูก
ลูกเป่า
เป่า
เป่า
ไปดี
นี่
ๆพอแล้ว
เป่าแล้วมันเป่าเอง
มันหมดเอง
เอาทีเล็บเป่า
ผูกแขนผูกแขนมานี่ออกมาบังไอ้ออกมาท่านได้กินเค้กลูก
เออ อยากเมื่อแล้วพ่อใหญ่นะ
ว้าวว้าว
น้องมากินแล้วมันอยากแล้ว
ผูกแขนผูกแขน มาหมู่มามาออกมามานี่บ้านนี้คนหลายกว่าหมู่
เออ
Happy birthday to you.
ข่าวถึง
โอ้ เอาอยู่ว่าผูกแขนให้
เอาเนาะเอาเท้าไปครัวไปเลย เท้าค่ะ เท้าไอ้ลำยู
ได้คือว่าเอาไปให้
ป้ามะนาวคุณได้เงินหลายแท้นะ ป้าเถอะ
แข็งเลย
เออ
จะบ้านโยโย่เลย ไอ้ชู ยางมัดผมเนี่ย
เออ
แล้วก็เดี๋ยวฝาก
ป้าเถอะอีหยังขึ้นมา หน่อยๆแต่อบอุ่นพี่น้อง
มาสิผูก นี่มา เปิดไฟเลย มาทำ อันลูกเคยสิปูแห่เธอ
แล้วบ่ผูกเอาให้มือเอื้อยเอาใส่มือ
ตะกะยา มาแม่ไปมา
อ๋อไปไปขับไปส่ง
ใส่มือเอื้อยแล้วก็
มาไปผูกไปส่ง
มาบ่ลง
บ่ล้มออกมาบ่ หมู่ใช้เงินผูกแขนเอื้อนะลูก มีบ่เงินผูกแขนเอื้อนาวนะมีบ่ อ่ะอีร้อยผูกแขนเอื้อนาวนี่ลูกอ่ะ อ่ะผูกแขนเอื้อนาว ให้เอื้อนาวลูกให้เอื้อนาว เอื้อนาว
นาว
นาวนี่น้องผูกแขนให้นี่ เออมา โดย
เค้กแล้วก็จังกินจังมื้อ
มะนาวเออวันที่4เดือน1 2023อุ้ยย้อนหลังบ่นี่ ย้อนหลังบ่นี่นะ วันที่4เขาคือใส่ไปโลด มื้อนี้มันเดือน2เลย <laughs> ยังไปใส่วันเดือน1อยู่
โอ้ยเขาบ่เป็น
เออ มันเดือนบ่ว่าที่สิเลข2ในกลางนะคือว่าเลข1ไปแจ้อยู่ หรือว่า เนาะ
เก่าเขา
เจ้าว่า